ผมเกือบทุกวันนะครับถามว่ามีความสุขไหมที่ได้เรียนที่นี่เขาก็บอกด้วยความเต็มใจนะครับว่ามีความสุขผมมักจะถามว่าครูดีไหมเขาบอกว่าครูทุกคนดีมากและก็สอนเนี่ยสนุกสนานให้ความรู้ให้ประสบการณ์แล้วก็อยู่กันเหมือนกับเป็นพี่น้องกันในครอบครัวเดียวกันทั้งเพื่อนๆและครูบาอาจารย์เสียงสะท้อนจากลูกๆนะครับบอกได้ชัดเจนว่านี่คือผลของการปลูกฝังและก็สอนให้ความรู้แก่เด็กๆทุกคนกลายเป็นสถานที่ที่เด็กอยากจะมาเรียน
ในกิจวัตรประจำวันที่เด็กเข้ามาอยู่ในรั้วโรงเรียนนี้ เริ่มตั้งแต่เช้าที่เด็กเดินเข้ามาในโรงเรียน เด็กก็จะได้กล่าวคำทักทาย กล่าวอัสสลามุอะลัยกุมกับคุณครูและก็สลามนี่ก็คือความเป็นบูรณาการอิสลาม
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
กิจกรรมเข้าสู่ห้องเรียนก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการท่องจำกุรอานหะดีษต่างๆ ที่เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเขา
สร้างปลูกฝังเข้มแข็งให้เป็นผู้นำ ความรู้สู่คุณธรรมนำคนสู่อิสลาม
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเราก็จะมี 3 กิจกรรมหลักๆ ของเราก็คือกิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมว่ายน้ำแล้วก็กิจกรรมค่ายอิบาดุลลอฮ์กิจกรรมทัศนศึกษาก็คือเราจะจัดทุกช่วงชั้นก็คือชั้นอนุบาล 1 2 3 ส่วนกิจกรรมว่ายน้ำจะเป็นช่วงของระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 กิจกรรมค่ายอิบาดุลลอฮ์ก็จะเป็นเฉพาะอนุบาล 3 เป็นกิจกรรมที่เราจะประเมินเด็กว่าตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับเรามา 3 ปีเนี่ยเขาได้อะไรบ้างในรั้วของดารุน
ทางโรงเรียนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนต้องมีทักษะการสื่อสาร3ภาษา ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษามลายู และภาษาอาหรับ เพื่อจะเป็นการเตรียมให้เด็กพร้อมรับมือกับสภาพของยุคสมัยที่มีความเป็นนานาชาติเข้ามา
การจะฝึกภาษาในเด็กเนี่ยควรจะฝึกตั้งแต่ช่วงชั้นปฐมวัย เพราะถือได้ว่าช่วงชั้นปฐมวัยเป็นช่วงเวลาทองของชีวิต เป็นช่วงวัยที่รับสารได้ไว ช่วงวัยที่จดจำนาน ทีนี้ในกระบวนการเรียนรู้ของทางโรงเรียนจึงจะใช้ภาษาโดยเน้นการใช้ภาษาง่ายๆ ใช้ภาษาที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยจะผ่านการพูด การร้องเพลง หรือการเล่านิทานเป็นต้น
Hello, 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 how do you do? I'm glad to meet with you and you and you and you la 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 la.
ด้วยความที่ว่าโรงเรียนเราเป็นเชิงบูรณาการอิสลาม เราจะไม่เพียงแค่เน้นความสนุก แต่เราจะสอดแทรกเนื้อหาที่เป็นเชิงบูรณาการอิสลามทุกครั้งในเนื้อหานั้นๆ ในบทเพลงนั้นๆ หรือในนิทานนั้นๆ